บัดมาวัดว่าลงแล้วพ่อตู้ว่าซั่น ลงแล้วปู่ว่าซั่น อีเขาว่า
ทักทายวันที่ 5 มีนาครับผมพี่น้อง ตอนสวยๆ จักหน่อย ลงมาวัดครับ กำลังรวมตัวกันอีก ทำจักสานใส่รางวัลสอยดาวครับ ของวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับผม ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร กำลังจักต่อครับ สานของ
นบลืม
กำลังสานของครับ
ย่างไปเอาของสองหน่วยมาเนี่ย ขอบปากปากมัน
ของใหญ่ของน้อย
คือพ่อใหญ่ตุ้ยครับ เหลาตอกก่อนจั่งสาน คันบ่มีตอกก็บ่ได้สานล่ะครับพี่น้อง
ไปบ่ได้แล้ว บ่มีตอกสาน
ต้องเฮ็ดตอกสานก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็จักกองไว้ครับ เหลาที่นี่เพิ่นก็เหลา นี่คือท้องถิ่นอีสาน
อุ้ย บ่อยมัน
สานของสานตาครับ
หนึ่ง เจ้าเสียข่อยบ่ หน้าเถียงบักแขก เถียงบักค่าย หัวเถียงบักค่าย
ช่างเพิ่นกำลังวัดแทก เพิ่นสิขอบแล้วครับ เริ่มขอบของแล้ว พ่อใหญ่พงษ์ นี่คือของตั้งครับ ของตั้งครับ
ต้องมีสาย
มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
เว้ย
ครับ
เอาผู้อาวุโส
คือของลอย ของลอยพี่น้อง ของลอย
พ่อใหญ่ตุ้ย ไปปรึกษาหยังกันว่าคือบ้านนี่
นี่ซุมนี่ก็ขอบแล้วล่ะครับ กำลังยังง่าครับ ยังง่า ยังหลัง อุปกรณ์ยังมีอีกครับ บ่แม่นได้ง่ายๆ พี่น้อง
มารับผิดชอบ
ของคือของ บ่ได้ง่ายปานใดครับ
เพิ่นสิสานมันแล้ว ลาวของเพิ่นนั่นว่านี่ ต้องมารับผิดชอบออกให้มันแล้ว มันก็เป็นเรื่องต่างๆ ผ้าย่ำกินเด้ มันไปเราตอบอยู่เงียบมันเลย
เอาอยู่นี่มันบ่มีหมู่ มันบ่มีสมาธิบ่จังได๋
ว่าเวลาว่างมันไปเรานะ
อยู่นี่ตัวยังได้โซเล
เอ้า มันหยังบ่
แย่งตอก มึงตอกสานเจ้า
โอ้ย
<laughs> สานกระด้งกระจอครับ พ่อใหญ่เทียน ไม้ก็ตัดมา พอได้สานอยู่ครับ ยังหลาย บ่ แล้ว แล้วมื้อนี้บ่ หน่วยนี่
เออ
<laughs> พ่อใหญ่จำเปเพิ่นว่าสิแล้วมื้อนี้ล่ะหน่วยนี้ เพิ่นว่าปักของใหญ่
เอ้ย
จั่งก่อใหม่ เพิ่นว่าก่อใหม่อีกหน่วยหนึ่ง
บ่เฮ็ด
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ มาพักผ่อนในวัดครับ ผู้เฒ่า
เฒ่า ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าล่ะ
ผู้เฒ่า ผู้หนุ่มบ่มาครับ เพิ่นเก็บบักเขือเรือน <laughs> เออ ธุรกิจส่วนตัว